จะเป็นคว้าทำไมถัดไปได้วุ่นกันโอ้ยจุนแน่เลยหรอแน่ครับได้เลยโอเคเที่ยงเดียวจบนะจบเลยอุ้ยอาวุ่นอาวุ่นต้อวดท้องไหมวุ่นแน่เลยไม่ไหวอะไรโอเคคุญยืนยืนมือทำอะไมอย่างเงี้ยอ้าวต้องไปไปุ่ด้วยต้องไปเบื่อด้วยไม่ยังงั้นต้องไปเบื่อเปรี้ยันแน่ฮึ่ม ไอ้วนอะไรพ่อว่าไงนะคุณรู้ไหมว่าใครเนี่ยใครเนี่ยพ่อเนี่ยเจ้าเจ้าเจ้าฮะฮะฮะเอแหมออกมาหน้านี้ก็ไม่บอกบนแผงจะพาวันให้เล่นใบหน้าดื้อแต่หวั่นอีสอง là về được rồi á práp hò ngựa hò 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 hò